หลังจากที่ข้าครุ่นคิดมาเป็นเวลากว่าร้อยล้านปี ในที่สุดตัวข้านั้นก็ได้รู้ถึงสัจธรรมที่แท้จริงว่าตัวข้านั้น ไม่รู้อะไรเลยบ้านะ ปรัชญานี้มันช่างเหลือล้ำเหลือเกินไม่รู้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 เอาล่ะทุกคนวันนี้ผมจะมาเปิดเผยความลับของนักปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเว้ยที่เขาแบบคิดปรัชญาได้มากมายความจริงแล้วเนี่ยเขาอะไม่ได้มาจากโลกเว้ยเขามาจากต่างดาวเออดูตัวเขาดิเขียวเลยแท้จริงแล้วโซเคติสเป็นเอเลี่ยน ซึ่งโซเคติสจะมีเป้าหมายคือทั้งหมดนะทุกคำพูดของเขาเนี่ยบอกเลย touch ใจทุกเป้าหมายจะต้องแบบเคลิบเคลิ้มตามใส่เพลงคอคลอไปบอกเลยหลงเชื่อนะขายคอร์สตรงเสียเงินเข้าคอร์สเป็นพันเป็นหมื่นแน่นอนซึ่งใครพอได้ฟังโซเคติสพูดแล้วเนี่ยจะโดนฟีดเว้ยแบบโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะเลยยิ่งคุยกับโซเคติสมากนะบอกเลยจะมีความถึกโดน damage จากโซเคติสแบบ massive damage ตี wave และใครเถียงมานะโซเคติสแบบมีส่วนเซิร์กด้วยส่วนคำพูดกลับไปมี skill ปลุกนักปราชญ์ในตัวตี area ตีทั้งหมดตีเบฮิมอสสำหรับโซเคติสเอเลียนเนี่ยจะมีข้อเสียเลยก็คือปล่อยได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น จะไม่สามารถปล่อยตัวต่อไปได้จนกว่าตัวแรกจะตายถือว่าเป็นข้อเสียแบบโคตรของโคตรมโหฬารนะแล้วจังหวะนี้เจอกับเอเลี่ยนบาฮามุตซึ่งโซเคติสเอาชนะไม่ได้ปล่อยโซเคติสตัวที่สองมาราคาเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วยังไงครับผมไม่ได้ตีไปก็เท่านั้นแหละไซโคนมาเลยมาดูซิว่าไซโคนเนี่ยจะสามารถเอาชนะเออร์เรอร์บาฮามุตได้หรือเปล่าโซเคติสมาเพิ่มอีกหนึ่งรอบวู้ฮู้ สู้ไม่ได้อ่อนอ่อนเกินบอสเลือดเหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> สกิดเขาไม่เข้าเลยเหรออ่าไซโคเหล็กจะมี skill โคตรถึกแล้วก็มีกายาเหล็กบอกเลยตีไม่เข้าอย่างแน่นอนส่วนแบ็กไซโคนนั้นก็ knockback รัวๆไซเบอร์แคทนั้นก็ตีป่าเถื่อนตีเซิร์กแล้วก็โซเคติสมาเลยส่วนและนั้นก็ตีลด damage มี skill ถึกแล้วก็โคตรถึกนะนีโอไปหนึ่งรอบครับผมส่วนผีเสื้อนั้นก็ตีลด damage แล้วก็บรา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 ซึ่งจังหวะนี้เหมือนว่าจะไม่สามารถเอาชนะก็อตบาฮามุดได้ปลุกเทพไปหนึ่งทีมองไม่เห็นนักปราชญ์แล้วโซเคติสแตกไปแล้วเหรอฮัลโหล เดี๋ยวนะโซเคติสคือแบบแกมี skill โคตรถึกไม่ใช่เหรอแล้วตี freeze ศัตรูด้วยนะ แต่ทำบ้าทำบออะไรไม่ได้เลยสรุปเลยว่าโซเคติสอ่อนมากทีนี้มาลองสู้กับราชาปีศาจดูโซเคติสยอดนักคิดแห่งจักรวาลที่มาจากนอกโลกนะเดาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าจังหวะนี้โซเคติส knockback ไปหนึ่งทีนีโอไปหนึ่งรอบเปิดโล่ไปก็ไม่ช่วยอะไรนะฟิลิบัตเตอร์สีดำมาแล้วก็มาเลยตัวเหล็กนะไม่รู้ว่าตัวเหล็กจะสามารถต้านทานพิษได้หรือเปล่าแต่ว่าจังหวะนี้มาริโอของผมนั้นไม่สามารถทำบ้าทำบอได้เลยโซเคติสมาเพิ่มหนึ่งทีแล้วโดนพิษหรือเปล่าจ้าไม่รู้ปลุกนักปราชญ์ขึ้นมาแล้วยิงปิ้วไปหนึ่งทีนะนักปราชญ์บอกเลยยิงหนึ่งทีศัตรูถึงกับ knockback นะแล้วตู้มไปหนึ่งที เป็นอย่างไรเรา ความเถื่อนเนี่ยน่าจะมาจากไซโคแล้วก็ฟิลิบัตเตอร์ ส่วนโซเคติสนั้น เอิ่มเฉยๆ มาโซเคติสปะทะพระเจ้า โซเคติสกำลังครุ่นคิดอยู่ว่า พระเจ้านั้นมีจริงอยู่หรือเปล่า นีโอไปหนึ่งรอบปั๊บปั๊บปั๊บไซโคนมาเลย พระเจ้ามีจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าปิกาจูใหญ่ๆนะมีจริง ออกทะเลไปตามหาปิกาจูกัน เฮ้ย ออกทะเลไปตามหาวันพีซกัน แล้วจังหวะนี้นะปิกาจูก็ตาย เอ้ย พระเจ้าก็ตายแมนเนสไซโคนไซโคนบ้าคลั่งตัวเดียวก็น่าจะชนะแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าตัวนี้ตี knockback ตี Surge และ Surge แม่งก็ฮะ อ่ะเอ้าแพ้หมาเหรอวะอ่ะเอ้าฮะหมาคือบอสเหรอ หมาเลือดเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ฮัลโหล โอเค ไซโคนบ้าคลั่งมาเลย แล้วก็โซเคติสไปเลย หมาคือแบบตบแรงมาก โซเคติส เอาโซเคติสโดนดอกเดียวคือแพ้เลยนีโอไปหนึ่งรอบไซเบอร์แคทมา เรียบร้อย เคลียร์หมาไปได้แล้ว ไม่รู้ว่าหมาเมื่อกี้มัน damage เท่าไหร่ คุณแม่มาแล้ว คุณแม่กระทืบพื้นไปหนึ่งที ไอเด็กเปรตทำไมไม่เก็บของเล่นในบ้าน ทำบ้านแม่รกไปหมดแล้ว เอาเรียบร้อยเคลียร์คุณแม่ไปได้แล้วนะ พลังแห่งไซโคนนี่มันเถื่อนเหลือเกิน โซเคติสปลุกพลังหมับเข้าให้ เรียกนักปราชญ์ออกมาโจมตีและเรียบร้อย victory โซเคติสปะทะมามอนตัวเมีย ชื่อมามอนหรือเปล่าวะ ชื่อมามอนหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมแล้วจังหวะนี้โซเคติสตี Surge เหรอ เป็น wave ไม่ใช่ Surge แต่ว่าเป็น wave ที่แบบสั้นมาก จะมีทำไมวะ wave สั้นแค่นี้ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย โอ้โห โซเคติสแม่งยังเถื่อนตรงไหน มามอนตัวเมียมันกระจอก กระจอกกีกี้โซเคติสมาตัวเดียวบอกเลยจังหวะนี้ จับพิงกำแพงและสารภาพรักไป <laughs> มามอนบอกทนไม่ไหว อุ้ยตายแล้วไปเกิดใหม่ดีกว่า โซเคติสได้แต่ครุ่นคิดนี่เราหล่อเกินไปเหรอคำสารภาพรักของเราถึงก็ทำให้ผู้หญิงตายแล้วไปเกิดใหม่ มาริโอออกมาจากบ้านถึงก็ครุ่นคิดนี่มึงแต่งเนื้อเรื่องอะไร บ้าบอแล้วเกินนีโอไปหนึ่งรอบมินิเดอร์ทรีไซโคนไซโคนแสนสกปรกที่ตีคำสาปไปเลยไปไซโคนมาหลาย ๆ ตัวแล้วจังหวะนี้นะ ไซโคนบ้าคลั่งก็มาแล้ว ขนาดตัวมันพอกับบันบันเลยเหรอเนี่ย oh my god โคตรเถื่อนนะ จังหวะนี้สารพัดไซโคนมาเรียบร้อยนะ ส่วนไซโคนที่แสนสกปรกเคลียร์บันบันไปได้แล้ว โซเคติสกับปักเป้ามาดูซิว่าจะแก้ทางได้หรือเปล่า ซึ่งจังหวะนี้นั้น โซเคติสของผมนั้น มี wave มี freeze นะเว้ย แต่ว่าปักเป้านั้นไม่โดน freeze เลย โดนแค่ตีก็ถึงกับ knockback แล้ว แล้วเรียบร้อยนะ โซเคติสตัวนี้นี่มันช่างเถื่อนเหลือเกินปลุกนักปราชญ์และยิงปิ้วไป ต่อให้ปักเป้าจะมาเพิ่มแต่บอกเลย ทีมผมแปลกประหลาดกว่าฟิลิบัตเตอร์ปะทะโซเคติสโซเคติสมาแล้วฟิลิบัตเตอร์ชาร์จพลังแล้วแต่ว่าโซเคติสของผมนั้นพุ่งไปข้างหน้ายังไม่หยุดยั้งนะ เรียบร้อยฟิลิบัตเตอร์ไม่ได้ชาร์จพลังแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโดโดแดงหรือว่ากอริลล่านะไม่สามารถเอาชนะโซเคติสได้หรอกแล้วปลุกพลังนักปราชญ์ไปหนึ่งทีครับผม ใครยิงสายฟ้าวะเอาโซเคติสเหรอ ใช่ปะ ไม่รู้ว่าสายฟ้าเป็นของใครอ๋อไม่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 สายฟ้าน่าจะเป็นของฟิลิบัตเตอร์เว้ย น่าจะใช่แล้วแหละ ส่วนโซเคติสจังหวะนี้ก็ลอยบ้านฟรีๆไปเด้นีโอไปหนึ่งรอบครับผม แล้วจังหวะนี้ระหว่างที่แบบศัตรูกำลังโดน knockback กระจุยกระจายแล้วด้านหลังก็มีบาฮามุดเอเลียนเข้ามาครับผมแล้วยังไงล่ะบาฮามุดเอเลียนนั้น warp ไซโคนทิ้งไปแล้วแต่ว่าผมยังมี Black Cyclone อยู่ตรงไหนวะเนี่ยไซโคนบ้าคลั่งของผมนั้นโดน warp ได้อยู่นะส่วนบาฮามุดเอเลียนก็มี barrier โอ้โหโดน warp กระจุยกระจายทำไมไซโคนบ้าคลั่งไม่โดน warp นีโอไปหนึ่งรอบเหมือนว่าจะไม่ไหวตรงไหนวะแต่ว่าโซเคติสนั้นจังหวะนี้ตีบ้านอยู่และเรียบร้อยบาฮามุดชนะ target คือทั้งหมด skill คือ effect ability คือ area สรุปมันมีดีอะไรก็ไม่รู้นะนีโอไปหนึ่งรอบเปิดโล่ไปดีครับผมแล้วจังหวะนี้โอ้โห กอริลลาตัวสุดท้ายเจอไซโคนปั่นแป๊บเดียวตายเลยถ้าอย่างนั้นลองปล่อยโซเคติสแล้วกันโซเคติสปะทะเข้ากับบอสกอริลลาปล่อยพลังปุ้งไปหนึ่งทีนะกระลอกถึงกับตายส่วนจังหวะนี้โซเคติสก็ยิงพลังไปรัวๆฮัลโหล เอาจริงแล้วมันต้องติด freeze บ้างเปล่าวะหรือว่า skill freeze ไม่มีวะ หมาหมาติด freeze ไหม เหมือนว่าหมาก็ไม่ติด freeze เอ๊ะมันหลอกลวงเหรอ ไม่ freeze เลยนะเออ เออติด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 เมื่อกี้ถ้ามองกันทันน่ะหมามันจะโดน freeze เว้ย แต่รู้สึกว่าอัตราการติด freeze เนี่ยจะต่ำต่ำมากโซเคติสมาเพิ่มครับผมบอกเลยว่าโซเคติสแสนกระจอกเหลือเกิน หลายทีแล้วนะกอริลล่ายังไม่ตายเลยเปิดโล่ไปหนึ่งทีแล้วปลุกพลัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฮ้อ เฮ้ยเจอหมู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 ขาวหมูขาวหมูขาวหมูขาวโอเคเคลียร์หมูขาวไปได้อยู่ wave มันสั้นมากอะสั้นแบบสั้นโคตรๆตี area ตีทั้งหมดรู้สึกว่าตีใกล้เกินไป แล้วเอาจริงมันควรจะแบบติด freeze เยอะกว่านี้เว้ย นี่ freeze คือแบบแทบไม่ติดเลยมันเลยทำให้โซเคติสเนี่ยดูแบบกระจอกไปเลย damage ก็ไม่ได้เยอะ อ่ะไปเลสไซโคนไปปั่นกอริล่าปะ นีโอไปหนึ่งรอบเรียบร้อยแสดงว่าเลสไซโคนเนี่ย damage เยอะจริง mod นี้ก็เหมือนว่าจะไม่มีอะไรให้ทำแล้วตัวละครผมก็รีวิวเกือบหมดแล้วอะด่านยากๆก็เล่นหมดแล้ว Inferno อูลูลุนวูฟนี่คืออูลูลุนที่อัปเกรดมาไว้มี target คือทั้งหมดตี slow ตี knockback ตี wave ตี area ไม่มี skill กันซีซีบ้าบออะไรแล้วสำหรับอูลูลุนตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบสีดำ อ้าวโดน warp ไปเลยทะลึ่งไม่มี skill ป้องกันอะไรไงแต่ว่าไม่เป็นไรราคาถูกเว้ยสี่ร้อยห้าสิบจะได้ตีไหมได้ตีอยู่ โอเค สังเกตตอนที่ตีมี wave ออกมาด้วยแล้วก็ slow ด้วยก็ถือว่าดีอยู่นะ ดีกว่าโซเคติสเยอะเลยโซเคติสคือแบบโคตรกระจอกแต่อูลูลุนเสียอย่างเดียวเลยคือแบบมันไม่สวยเหมือนงานรีบอะ งานไม่ละเอียดโอเคเคลียร์บอสไปได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวบอสก็คืนชีพนีโอไปหนึ่งรอบแล้วก็มาเลยโซเคติสโซเคติสก็พุ่งทะลุขึ้นมาเรียบร้อยแล้วบอสซอมบี้นั้นก็คืนชีพแต่ว่าอูลูลุนนั้นชาร์จพลังแล้วยิงเลือดป้อมเลือดป้อมและเลือดป้อมก็หมดไปโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมนอนให้ครบสามหมู่ด้วยนะทุกคนกินอาหารให้ครบห้าชั่วโมงด้วยล่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ